จากเรื่องเล่าสู่ภาพยนตร์ไทยที่ทำเอาสาวกหนังสยองขวัญพลาดไม่ได้กับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาคสอง หลังจากที่มีคนเขียนกระทู้ในพันทิปกลายมาเป็นเรื่องเล่าใน The Ghost Radio มียอดผู้ฟังถึง สิบเจ็ด ล้านครั้ง ธี่หยดในภาคแรก เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เกิดเหตุการณ์สุดสะพรึงขวัญกับเด็กสาวในหมู่บ้านที่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี เสียชีวิตอย่างปริศนาเมื่อได้ยินเสียงชวนขนหัวลุก แว่วมาในเวลากลางคืน หลังจากที่ยักษ์พี่ชายคนโตปลดประจำการเขาเดินทางกลับมาช่วยงานที่บ้านตามคำสั่งของพ่อแม่ ยักษ์มีน้องๆอายุไล่เลี่ยกันห้าคน มีชื่อว่ายศ ยอด หยาด แย้ม ยี่ ข่าวเด็กสาวตายอย่างน่าสยดสยองแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว หยาดสัมผัสได้ถึงความอันตรายที่คืบคลานเข้ามาในหมู่บ้าน แย้ม น้องสาวของเธอเริ่มมีอาการแปลกๆ หลังจากเจอหญิงสาวชุดดำตรงศาลทางเข้าบ้านของเธอ อาการของแย้มทรุดลงเรื่อยๆ พร้อมมีท่าทีประหลาดอย่างหาคำตอบไม่ได้ บทสรุปเรื่องเล่าที่เป็นตำนาน หญิงสาวชุดดำที่มาพร้อมกับเสียงธี่หยด ความน่ากลัวที่ไม่มีวิธีรับมือ ความสยองที่คืบคลานเข้ามาสู่ครอบครัวนี้อย่างไม่มีเหตุผล ยักษ์จึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้แย้มหายจากอาการประหลาด แต่สุดท้ายความพยายามของเขาก็ไม่เป็นผล เขาต้องเสียน้องสาวคนกลางไปตลอดกาลความแค้นเริ่มทำงานทำให้ธี่หยดต้องมีบทสรุปว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวเหล่านี้จะจบลงยังไง ธี่หยดสอง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นจากตาพวง ชายหนุ่มทหารที่กำลังนำคนที่รอดชีวิตจากสงครามออกไปยังที่ปลอดภัย แต่ในระหว่างที่พวกเขายืนคุยกัน ศัตรูเข้ามาโจมตี ทำให้คนที่เหลือล้มตายกันหมด ในขณะนั้น คนที่รอดชีวิตเหลือเพียงตาพวง เขากำลังจะโดนฝั่งตรงข้ามฆ่าตาย แต่เมื่อเขาหันไปเห็นผีชุดดำเดินออกมาจากโพรงหญ้า ผีชุดดำพูดกับเขาว่า ถ้าไม่อยากตาย กูจะช่วย แต่ต้องเอากูไปอยู่ด้วยเขาตัดสินใจรับข้อเสนอของผีตัวนั้น หลังจากตอบตกลง ผีชุดดำนำลิ้นของตัวเองมาใส่ปากเขา พอเขากลืนมันลงไป เสียงธี่หยดก็ดังขึ้น ทำให้ทหารฝ่ายตรงข้ามหันมาฆ่ากันเอง ปัจจุบันเวลาผ่านไปสามปี หลังจากที่แย้มตาย ยักษ์ยังคงออกตามล่าผีชุดดำ ถึงแม้คนในครอบครัวจะไม่เห็นด้วย แต่ก็ไม่สามารถขัดเขาได้ เขาได้เบาะแสจากผีตัวหนึ่งที่เข้าไปสิงในร่างของผู้ชายคนหนึ่ง เมียของผู้ชายคนนั้นขอให้ยักษ์ไปช่วยไล่ผี ถึงผีที่สิงอยู่ในร่างนั้นจะมีความแกร่งกล้าแค่ไหน ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับเขา เขาเอาปืนจ่อที่หัว และถามถึงผีชุดดำว่ามันอยู่ที่ไหน ถ้าผีตนนั้นบอก เขาจะปลดปล่อยดวงวิญญาณให้ได้ไปเกิด ผีตัวนั้นบอกว่าตนไม่รู้ รู้เพียงแต่ว่ามีหมอผีเลี้ยงดูมันอยู่ นั่นก็คือตาพวง เขาถามต่อว่ามันอยู่ที่ไหน ผีตนนั้นก็บอกว่ามันอพยพไปอยู่ที่ดงขโมด แต่ที่นั่นใครที่เข้าไปมักจะไม่ได้กลับออกมา หลังจากที่เขาได้สิ่งที่เขาต้องการ ยักษ์บอกให้ผีตัวนั้นออกมาจากร่างของผู้ชายผู้นี้ และให้เข้าไปอยู่ในปลาดุกที่เขาเตรียมมาให้ หลังจากที่ผีตนนั้นเข้าไปอยู่ในร่างของปลา ทำให้ปลาตัวนั้นตายทันที เขาบอกจะปลดปล่อยดวงวิญญาณผีตัวนั้น แต่ความเป็นจริงแล้ว เขานำปลาตัวนั้นโยนลงไปในกองไฟ เพราะเขาคิดว่าถึงปล่อยไปมันก็จะไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก หลังจากนั้นยักษ์และจ่าประพันธ์มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเข้าไปในดงขโมด จ่าเตือนยักษ์ว่าใครที่เข้าไปในนั้นเหมือนเอาชีวิตไปโยนทิ้ง เขาเลยบอกจ่าไปว่าผมฝากครอบครัวผมด้วยนะ แต่จ่าก็บอกกับเขาว่า ครอบครัวมึง มึงต้องดูแลเอง กูจะไปกับมึงด้วย เขาเลยแซวว่ารอบที่แล้วไม่เข็ดหรอ จ่าเลยบอกเขาว่าผีมันยังยิงไม่แม่น แค่เฉียดหัวไป ในวันเดียวกัน หยาดกำลังจะแต่งงานกับประดิษฐ์ แต่ในวันนี้เป็นวันงานมั่นของทั้งคู่ ครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา แต่ขาดแค่ยักษ์ ทุกคนนั่งคุยกันว่าเขาจะมาหรือเปล่า แต่เมื่อพิธีมั่นกำลังจะจบ เขาเดินเข้ามาในงาน และบอกประดิษฐ์ว่าเอาไปแล้ว อย่าเอากลับมาคืนนะ ดูแลน้องกูดีๆ ทุกคนก็คิดว่าจะต้องเกิดเรื่องแน่นอน แต่สุดท้ายก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ตกกลางคืน ทุกคนในครอบครัวรวมตัวกัน เพื่อกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา เวลาผ่านไปสักพัก ยักษ์ก็ได้บอกกับทุกคนว่าเขาจะออกตามล่าผีชุดดำที่ฆ่าน้องสาวของเขา ทุกคนก็ไม่เห็นด้วย แต่จุดมุ่งหมายของเขานั้นแข็งแกร่งกว่าสิ่งใด พ่อลุกขึ้นจากโต๊ะอาหาร หลังจากกินข้าวเสร็จ ยอดกับยศเดินมาคุยกับยักษ์ว่าตั้งแต่แย้มตาย พ่อก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย แต่พ่อจะรีบปิดบ้านก่อนฟ้ามืด และจะมานั่งเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูในทุกๆวัน ทางด้านของยักษ์เริ่มออกเดินทางไปที่ป่าดงขโมด ระหว่างทางเขาจอดแวะพักที่ร้านกาแฟ เพราะรถของเขาเกิดมีปัญหาขึ้น ผ่านไปสักพัก มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาทั้งคู่ นั่นก็คือลือชัย ลือชัยถามว่าพวกคุณกำลังจะไปตามล่าปอบใช่ไหม ถ้าใช่เรามีเป้าหมายเดียวกัน ยักษ์ยังไม่เชื่อใจ เขาเลยถามว่าแล้วคุณจะไปตามล่ามันทำไม ลือชัยเล่าให้ทั้งคู่ฟังว่าครอบครัวของเขาก็ถูกปอบตัวนี้ฆ่าไปเหมือนกันเรามีเป้าหมายเดียวกันหลังจากนั้นทั้งสามก็ออกเดินทางไปยังป่าดงขโมดโดยมีหลานชายของลือชัยมาด้วยอีกสองคนมีพรานป่าและโขมผู้ติดตามอีกหนึ่งคนระหว่างเดินทางจิรศักดิ์หลานชายคนโตของลือชัยก็พูดถึงแย้มน้องของยักษ์ที่ตายไปจากผีตัวนี้จิรศักดิ์พูดออกมาว่าถ้าเก่งจริงทำไมดูแลน้องตัวเองไม่ได้ปล่อยให้ผีมันมากินน้องตัวเองได้ยังไงเขาเกือบโดนยักษ์เล่นงานแต่จ่าประพันธ์ดึงมือเขาไว้ได้ทันและลือชัยก็บอกให้หลานตัวเองขอโทษยักษ์ซะเขาก็ขอโทษเมื่อเวลาผ่านไปถึงเวลาที่ต้องเดินเท้าเข้าไปในป่าทุกคนลงจากรถและเดินเข้าไปในทางเข้าป่าแต่จิรศักดิ์เดินมาฉี่ที่ต้นไม้โดยไม่ยกมือไหว้ก่อน จ่าประพันธ์ก็เตือนว่าที่นี่ป่าทำอะไรควรระวัง หลังจากนั้นก่อนที่จะเข้าไปในป่าลึกจ่าได้ทำการไหว้เปิดป่าเมื่อมีดปักลงไปที่พื้นดินปรากฏว่ามีดไม่สามารถงัดดินขึ้นมาได้ตามความเชื่อแล้วแปลว่าเจ้าป่าเขาไม่อนุญาตเราไม่ควรเข้าไปแต่ยักษ์บอกว่าเขาขอลองจะอาจจะไม่มีแรงเขาปักมีดลงไปและงัดดินขึ้นมาได้เขาเลยบอกทุกคนว่าไปไปเจ้าป่าอนุญาตแล้วแต่เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในป่าได้สักพักเขาก็เจอกับงูจงอางขวางทางที่พวกเขาจะเดินไปต่อจ่าประพันธ์บอกให้ทุกคนอยู่นิ่งๆอย่าขยับให้งูเลื้อยผ่านไปเองผ่านไปสักพักงูเลื้อยไปรอบๆตัวของพวกเขาจ่าหันมาเห็นงูกำลังชูคออยู่ข้างหลังเขาก็พูดกับทุกคนว่างูตัวนี้มาเตือนข้างในเขาไม่อยากให้เราเข้าไปทันใดนั้นเองพรานป่าก็หยิบมีดขึ้นมาพร้อมกับท่องคาถาและเดินเข้าไปหวังว่าจะฆ่างูตัวนั้นทิ้งแต่ก็เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นพรานป่าโดนงูจงอางกัดจนตายแต่ไม่ทันไรจิรศักดิ์ก็ยิงไปที่งูตัวนั้นจ่ารีบต่อว่าเขาทันทีเพราะเราเข้าป่าเราไม่ควรทำร้ายสิ่งที่อยู่ในป่ายักษ์เลยขอแยกทางกับทั้งสามคนแต่ลือชัยบอกยักษ์ว่าพวกเราขอเดินตามพวกคุณไปด้วยยักษ์หันมาบอกลือชัยว่าถ้ามันพูดอะไรอีกผมขอแยกทางผมไม่อยากต้องมาตายที่นี่เพราะมันเมื่อเวลาเริ่มเย็นยักษ์บอกให้ทุกคนไปหาไม้เพื่อที่จะมาทำเชื้อไฟและนำมาทำห้างสำหรับคืนนี้ตกกลางคืนจ่าประพันธ์และลือชัยเตือนทุกคนไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนห้ามลงไปเหยียบพื้นดินเด็ดขาดต้องมีสติใครมาเรียกหรืออะไรก็แล้วแต่ห้ามลงจากห้างไม่งั้นไม่รอดแน่เวลาผ่านไปไม่นานได้มีเสียงจากข้างล่างห้างตะโกนขึ้นมาขอความช่วยเหลือเมื่อทุกคนมองลงไปก็เห็นว่าเป็นพรานป่าที่ตายไปแล้วก่อนหน้านี้ไม่มีใครหลงกลจนกระทั่งผีตัวนั้นได้วิ่งหายไป หลังจากนั้นมันกระโดดขึ้นไปอยู่บนต้นไม้กระโดดไปมาทุกคนได้แต่ตื่นตระหนกแต่จังหวะนั้นจิรศักดิ์ได้ยินเสียงจากประพันธ์บอกว่าให้ลงไปจิรศักดิ์จึงรีบไต่เชือกลงมาแต่พอเขาลงไปถึงข้างล่างกลับพบว่าทุกคนยังอยู่ข้างบนเขาพยายามปีนขึ้นไปแต่ว่าผีพรานป่าก็ได้เข้ามาขัดขวางจึงทำให้เขาใช้ปืนที่ถืออยู่กราดยิงไปทั่วทำให้ทุกคนบนห้างต้องกระโดดลงมาในขณะนั้นเองโขมผู้ติดตามของลือชัยได้ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บหลังจากที่ทุกคนกระโดดลงมาพวกเขาแอบอยู่หลังต้นไม้แต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นเมื่ออยู่ๆจิรศักดิ์หันหัวปืนไปที่ใต้คางตัวเองและกดยิงทำให้หัวของเขาแตกกระจายไปทั่วทุกคนเห็นแบบนั้นก็รีบออกมาดูและสิ่งที่ทุกคนเห็นต่อมาคือร่างของจิรศักดิ์ถูกลากหายไปกลางป่าระหว่างที่ทุกคนกำลังหาวิธีเอาตัวรอดยักษ์ขอบทสวดไล่ผีจากจ่าแต่บทสวดนั้นมันยาวเกินไปเขาเลยบอกว่าขอสั้นๆขณะนั้นเองโขมที่ได้รับบาดเจ็บก็ท่องบทสวดขึ้นมาและพูดอีกว่าพวกมึงไม่รอดแน่แต่ยักษ์จัดการปัญหานี้ด้วยการเดินเข้าไปต่อยและบอกอีกว่าเป็นผีอย่ามาพูดมากอีกยักษ์ถามจ่าว่าพวกเราจะเอาตัวรอดยังไงดีจ่าบอกว่าเราต้องหาดินโป่งให้เจอและเราจะรอดเพราะดินโป่งเป็นดินที่ศักดิ์สิทธิ์ระหว่างที่พวกเขากำลังพูดคุยกันร่างที่ไร้หัวของจิรศักดิ์ก็เดินออกมาและใช้ปืนกราดยิงแต่ครั้งนี้ยักษ์ใช้ปืนยิงใส่ร่างของจิรศักดิ์ทำให้ร่างนั้นล้มลงไปอีกครั้งแล้วเสียงในป่าก็ค่อยๆดังขึ้นยักษ์เลยบอกจ่าว่าขอคาถาสั้นๆเร็วจ่าพูดมาเพียงแค่ว่าวิ่งทุกคนวิ่งตามยักษ์ไปเรื่อยๆส่วนจำนวนคนนั้นจากที่เข้ามาเจ็ดคนตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่สี่คนนั่นก็คือจ่าประพันธ์ยักษ์ลือชัยนาวินหลานคนเล็กของลือชัยขณะที่ทุกคนกำลังวิ่งตามยักษ์ไปนาวินก็พลัดหลงจากกลุ่มแต่เขาได้ยินเสียงเรียกให้เขาวิ่งตามไปเขาวิ่งไปได้สักพักก็กลิ้งตกเขาไปทำให้นาวินนั้นสลบทุกคนคงคิดว่าเขาจะตายแน่นอนแต่เขายังไม่ตายครับตัดมาที่ฝั่งของยักษ์เขาได้นำทางคนที่เหลือจนไปเจอหลุมดินโป่งเมื่อถึงที่หลุมจ่ารีบท่องคาถาและปาดินไปทั่วบริเวณนั้นตัดกลับไปที่ฝั่งของนาวินเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาพยายามลุกขึ้นแต่ก็พบว่าตัวเองได้รับบาดเจ็บแต่เมื่อเขาลุกขึ้นมาได้เขาพยายามเดินตามหาคนที่เหลืออยู่แต่เขาต้องพบกับสิ่งลี้ลับภายในป่าสิ่งที่เขาพบเจอคือเสือสมิงพร้อมกับเสียงร้องว่าน่ากินจัง หิวน่ากินจังวนๆกันไปเขายกมือร้องขอชีวิตพูดทุกอย่างเสียงนั้นเงียบลงแต่ผ่านไปสักพักก็มีเสือโดดมากัดเขาร่างของเขาขาดครึ่งตัวไปทางขาไปทางทำให้คนที่อยู่ในป่าตอนนี้เหลือแค่เพียงสามคนในเวลานั้นฝั่งของยักษ์ก็โยนดินโป่งไปรอบๆจนเสร็จอยู่ๆนาวินก็เดินเข้ามาและบอกลือชัยว่า ลุงฉันขอเข้าไปหน่อยแต่ยักษ์สวนขึ้นมาทันทีว่ากูไม่อนุญาตนาวินพยายามขอร้องลุงยักษ์เลยบอกว่าถ้ามึงเป็นคนมึงต้องท่องชินบัญชรกลับหลังได้นาวินบอกว่าเขาท่องไม่ได้ ยักษ์เลยพูดนำและให้เขาพูดตามแต่อยู่ๆร่างของนาวินก็กลายเป็นเสือยักษ์เลยพูดไปว่าไปต่างคนต่างอยู่ถ้ามึงเข้ามากูสัญญาว่ากระสุนในมือกูไม่พลาดแน่นอนเสือสมิงตัวนั้นค่อยๆเดินถอยหลังออกไปหลังจากที่เสือเดินกลับเข้าป่าไปจ่าถามยักษ์ว่าเอ็งไม่กลัวอะไรบ้างเลยเหรอวะเขาเลยบอกจ่าไปว่ากลัวดิแต่เขายังตายไม่ได้ถ้ายังไม่ได้จัดการกับผีชุดดำยักษ์เลยบอกว่างั้นคืนนี้เราพักกันตรงนี้แล้วเช้าค่อยออกเดินทางในคืนนี้ระหว่างที่หยาดกำลังเช็คผมให้ยี่ทุกอย่างดูปกติแต่อยู่ๆยี่ก็เงียบไปแต่เมื่อยี่หันมาทำให้หยาดกลัวมากเพราะยี่พูดว่ากูกลับมาแล้วนะหยาดพยายามวิ่งหนีออกจากห้องแต่เมื่อเธอวิ่งออกไปประตูก็ปิดใส่หน้าเธอพร้อมกับผีชุดดำที่เข้ามาบีบคอเธอเมื่อทุกคนในบ้านได้ยินเสียงร้องของเธอทุกคนรีบวิ่งมาดูรวมถึงตัวยี่เธอก็กลับมาเป็นปกติแต่เมื่อทุกคนมาถึงก็ไม่มีใครเห็นว่ามีผีแต่ทุกคนเห็นแค่ว่าหยาดชักทุกคนช่วยกันเรียกหยาดจนเธออาการดีขึ้นวันต่อมาทางด้านของยักษ์เริ่มออกเดินทางทั้งสามคนเดินทางจนไปถึงทางเข้าลึกลับทำให้พวกเขารู้ได้ทันทีว่าที่นี่คือที่อยู่อาศัยของตาพวงจ่าประพันธ์ขอตัวออกไปเดินดูบริเวณรอบๆส่วนยักษ์เขาหยิบรูปปั้นที่ตั้งอยู่หน้าทางเข้าขึ้นมาโยนมันลงไปบนพื้นและใช้เท้าเหยียบจนแตกละเอียดทางด้านของจ่าประพันธ์ระหว่างที่เขาเดินออกไปดูข้างนอกเขาก็พบกับสิ่งประหลาดโผล่ขึ้นมาจากน้ำแต่เมื่อเขามองดีๆเขาถึงรู้ว่านั่นคือตาพวงที่ทุกคนตามหาเขายิงปืนใส่ตาพวงแต่กระสุนมันไม่สามารถทำอะไรตาพวงได้เพราะตาพวงเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมที่แข็งแกร่งและอายุของตาพวงก็มากกว่าร้อยปีทันใดนั้นเองตาพวงใช้มือบีบไปที่คอของหุ่นปั้นแต่มันทำให้จ่าประพันธ์หายใจไม่ออกก่อนที่เขาจะหมดสติไปเขาตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้าทำให้ยักษ์และลือชัยรีบวิ่งไปหาเขาทันทีพอไปถึงพวกเขาก็พบกับตาพวงยักษ์ถามตาพวงว่าผีที่มึงเลี้ยงอยู่ไหนเรียกมันมาสิตาพวงบอกกับยักษ์ว่ากูหนีมาอยู่ไกลขนาดนี้พวกมึงก็ยังตามมาหาที่ตายพวกมึงอยากจะจัดการอีผีตัวนั้นกูพยายามมาทุกอย่างแล้วจนเกือบสำเร็จแต่มาพังลงเพราะครอบครัวมึง นั่นก็คือครอบครัวของลือชัยในอดีตที่ผ่านมาตาพวงพยายามกำจัดผีชุดดำแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะปู่ของลือชัยนำพวกชาวบ้านมาเผาบ้านของเขาเพราะคิดว่าเขาเป็นปอบและเขาก็บอกอีกว่ามันไม่มีทางเห็นกูเพราะกูมีตะกรุดอำพรางมันไม่สามารถเห็นกูได้เมื่อลือชัยได้ยินแบบนั้นเขาใช้มีดตัดไปที่แขนข้างนั้นของตาพวงทันที หลังจากนั้นลือชัยสารภาพว่าที่เขาต้องทำแบบนี้เพราะเขาสัญญากับมันว่าถ้าเขาหาลิ้นของมันเจอมันจะเลิกอาฆาตครอบครัวของเขาจากนั้นผีชุดดำได้ปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนและบอกตาพวงว่าไม่มีทางหนีตนเองไปได้ผีชุดดำค่อยๆเข้าไปหาตาพวงใช้มือล้วงเข้าไปที่ปากของเขาและหยิบลิ้นของมันออกมาจากปากของตาพวงหลังจากที่มันได้ลิ้นมันคืนทำให้มันมีพลังมากขึ้นลือชัยคิดว่าตัวเองจะรอดเขาหันไปขอโทษยักษ์และบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำบุญไปให้นะแต่ทันใดนั้นเองผีชุดดำใช้นิ้วของมันกรีดไปที่คอของลือชัยยักษ์เขาใช้ปืนที่เขาเตรียมมายิงใส่ผีชุดดำแต่ระหว่างที่เขากำลังจะใส่กระสุนปืนอีกลูกผีชุดดำเดินเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆจนกระทั่งผีชุดดำท่องมนต์ทำให้ยักษ์ไม่สามารถบังคับปืนของเขาได้ปืนค่อยๆจ่อมาที่ตัวเขาเขาพยายามตั้งสติแต่ก็ต้องแพ้ให้กับมัน เขาถูกปืนของตัวเองยิงใส่จนตัวของเขากระเด็นออกไปมันก็คิดว่าเขาตายแล้วแต่จริงๆแล้วตาพวงช่วยชีวิตของยักษ์ไว้ตาพวงใช้คาถาป้องกันเขาด้วยหุ่นดินปั้นทำให้กระสุนไม่สามารถเข้าไปในตัวยักษ์ได้และตาพวงก็บอกวิธีฆ่าผีชุดดำให้กับยักษ์ในวันเดียวกันเป็นวันแต่งงานของหยาดกับประดิษฐ์ระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งทำของชำร่วยริบบิ้นที่ผูกของชำร่วยก็หมดหยาดเลยขอตัวไปหยิบเพิ่มแม่กับยี่ขอตามไปด้วยแต่ระหว่างที่พวกเธอกำลังเดินไปที่ห้องของหยาดเพื่อหยิบริบบิ้นแต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นผีชุดดำมาเล่นงานพวกเธอทั้งสามคนมันพยายามทำให้พวกเธอหมดสติแต่พวกเธอมีวิธีรับมือกับมันถึงจะช่วยอะไรไม่ได้มากแต่มันก็ทำให้พวกเธอไม่หลับแต่ในขณะนั้นผียายช่วยก็แปลงกายเป็นแม่ของพวกเธอและพายี่เดินออกไปเมื่อแม่เห็นแบบนั้นเธอพยายามเรียกยี่แต่ก็ไม่ทันยี่หายตัวไปแม่ค่อยๆพยุงตัวเองลุกขึ้นพยายามตามหายี่แต่เธอต้องมาเจอเข้ากับผีชุดดำมันสิงร่างของเธอและใช้ร่างของเธอไปฆ่าลูกตัวเองฝั่งของพ่อยอดยศและประดิษฐ์ตัดสินใจออกไปหาพวกเธอประดิษฐ์อาสาจะไปตามหาให้เขาเดินออกไปไม่พ้นประตูประตูปิดกระแทกหน้าของเขาทำให้เขาสลบลงไปพอทั้งสามคนเห็นเขาสลบลงไปก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดประตูออกไปช่วยพวกเธอแต่เมื่อเขาจับลูกบิดก็พบว่าลูกบิดมันถูกล็อกอยู่หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงนี้กลับมา มันพยายามทำให้พวกเขาหมดสติแต่ทุกคนรู้วิธีรับมือกับเสียงนี้เมื่อเสียงหยุดลงพ่อใช้ปืนของเขายิงที่ประตูแต่กลับกลายเป็นว่าปืนนั้นไม่สามารถยิงออกไปได้ ยศได้นำปืนของยักษ์ออกมาให้พ่อ มันกลับยิงออกมาได้แบบไม่น่าเชื่อ หลังจากที่พวกเขาออกมาจากห้องนั้นได้ พวกเขารีบวิ่งตามหาน้องๆและแม่ ยศกับยอดมาได้ทันเวลาพอดี เขาสามารถช่วยน้องคนเล็กไว้ได้ทัน ส่วนแม่ที่ถูกผีสิง ยักษ์ได้โผล่มาช่วยไว้ได้ทัน เขาจับแม่พิงกับโต๊ะ และใช้ตะกรุดของลือชัย จี้ไปที่หัวของแม่ ทำให้ร่างของแม่กรีดร้องและสลบลงไป เมื่อแม่ตื่นขึ้นมา ก็กลับมาเป็นแม่คนเดิม หลังจากนั้นเขาออกตามหาหยาด เขาเจอเธออยู่กับผีชุดดำ มันกำลังทำเหมือนที่เคยทำกับแย้ม มันดึงฟันของหยาดออกมา และกำลังจะกินเข้าไป แต่ยักษ์มาขัดขวางไว้ได้ทันเวลา โดยการมาครั้งนี้ เขาใส่ตะกรุดอำพราง ทำให้ผีชุดดำมองไม่เห็นเขา เขาสามารถช่วยหยาดได้ทัน แต่เมื่อผีชุดดำโกรธ มันใช้พลังของมันทำลายกระจกและจับตัวหยาดไปที่หน้าต่าง เพื่อที่จะขู่ยักษ์ให้ถอดตะกรุดอำพรางออก ยักษ์ก็ตัดสินใจถอดออก แต่แล้วผีชุดดำก็โยนหยาดลงไปอยู่ดี แต่ยักษ์ได้เข้าไปดึงแขนเธอและช่วยไว้ได้ทัน กลับมาที่ผีชุดดำมันยืนขำสะใจ ในขณะนั้นก็เกิดการต่อสู้กัน ระหว่างยักษ์กับผีชุดดำ แต่ยักษ์เสียท่าให้ผีชุดดำ และผีชุดดำนั้นแลบลิ้นออกมา พยายามจะเลียหน้าเขา แล้วจู่ๆลิ้นก็เริ่มยาวออกมา ผีชุดดำเริ่มรู้สึกแปลกว่าทำไมลิ้นของมันถึงยาวออกมาเหมือนมีคนดึง แต่แล้วความจริงก็ปรากฏ หยาดได้ใส่ตะกรุดไว้ แล้วเข้ามาช่วยยักษ์ ยักษ์ได้ตัดลิ้นมันด้วยมีดอาคม หลังจากที่ตัดลิ้นมัน ดูท่ามันจะหมดฤทธิ์ แต่มันยังไม่ตาย
ยักษ์ใช้ตะกรุดต่อยไปที่หน้าผากของมันสามที ส่วนจ่าประพันธ์เอามีดแทงไปที่ลิ้นที่ขาดออกมา
ทำให้ผีชุดดำสลายไปต่อหน้าต่อตาทุกคน จากนั้นทุกคนได้เข้ามาหายักษ์ ยักษ์พูดว่าเขาทำได้แล้ว เขาฆ่ามันได้แล้ว ทุกคนในครอบครัวได้โอบกอดยักษ์กันทั้งน้ำตา ตอนนั้นยักษ์เห็นแย้มปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ยักษ์ทั้งยิ้มและร้องไห้ที่เห็นแย้มมาลา เพราะยักษ์ได้ปลดปล่อยเธอ และแย้มก็หายไปตลอดกาล ก็จบไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องธี่หยดภาคสอง ยักษ์ได้ทำตามความตั้งใจของเขาได้สำเร็จ เขาสามารถปกป้องคนในครอบครัวได้ และเรียกได้ว่าภาคสองเป็นภาคบทสรุปที่ทำได้ดีมากครับ จากภาคแรกเราจะเห็นฝั่งคนเป็นคนถูกล่า แต่ในภาคที่สอง ฝั่งคนจะออกตามล่าผีแบบเต็มที่ และสะใจคนดูมากครับ ส่วนเรื่องของรายได้ ออกฉายเพียงแค่สองวัน กวาดรายได้ไปมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท และถ้าหากชอบคลิปวิดีโอของพวกเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Framerate ขอตัวลาไปดูหนังก่อน สวัสดีครับ